โจโฉผู้นี้สูงห้าศอกจักษุเล็กหนวดยาว เขาเป็นบุตรของโจโก ตอนที่โจโฉยังเป็นเด็กอยู่นั้น เขาชอบเข้าป่าล่าสัตว์และร้องรำทำเพลง แต่ก็เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม ด้วยความที่โจโฉชอบเที่ยวเตร่เช่นนี้ โจเต็กผู้เป็นอา จึงนำความในข้อนี้ไปแจ้งให้กับโจโก แต่โจโฉกลับแกล้งทำเป็นล้มและนอนนิ่งอยู่กับพื้น โจเต็กเห็นเช่นนั้นก็รีบวิ่งไปแจ้งให้โจโกทราบว่าโจโฉเป็นลมเสียชีวิตแล้ว ฝ่ายโจโกเมื่อทราบจากน้องชายว่าบุตรชายมีอันเป็นไป เขาก็รีบไปหาโจโฉทันที แต่กลับพบว่าบุตรชายของตนยังวิ่งเล่นอยู่เป็นปกติ เจ้าเจ็บป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าโจโฉ โจโกถามบุตรชาย แต่น้อยมาข้าหาเจ็บป่วยด้วยสิ่งใดไม่ เพราะท่านอาชังข้าจึงเอาความไม่ดีมาใส่ โจโฉตอบ ด้วยเหตุดังกล่าวตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาโจโกก็ไม่ได้เชื่อในคำพูดของน้องชายอีกเลย ทำให้โจโฉกำเริบใจเล่นหัวหยาบช้าไปกว่าแต่ก่อน แม้ว่าโจโฉจะเป็นผู้มากเล่ห์แต่โง่เง่าชาวเมืองลำหยงก็ได้ประกาศแก่คนทั้งปวงว่าโจโฉจะเป็นผู้มาปราบปรามความวุ่นวายต่างๆในแผ่นดินจีน นอกจากนั้นเมื่อโจโฉเดินทางไปพบกับหมอดูที่ชื่อว่าเขาเฉียวที่เมืองหลีหลำ เขาเฉียวก็ได้ทำนายเอาไว้ว่าโจโฉจะเป็นผู้พิทักษ์แผ่นดิน แต่ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินจะเป็นศัตรูราชสมบัติ ความเข้มแข็งและเคร่งครัดในระเบียบของโจโฉปรากฏขึ้นมาเด่นชัดเมื่อเขาอายุได้ ยี่สิบ ปี และกำลังรับราชการเป็นทหารอยู่ในเมืองลกเอียง โจโฉได้สั่งให้เอาไม้ห้าสิบท่อนไปปักไว้ที่สี่ประตูเมือง ห้ามมิให้คนเดินผ่านในเวลากลางคืน หากใครฝ่าฝืนจะถูกลงโทษ ด้วยเหตุนี้เองเมื่อโจโฉไปตระเวนตรวจการและพบว่ามีขันทีคนหนึ่งฝ่ากฎของเขา โจโฉก็สั่งให้นำตัวไปลงโทษโดยการโบยห้าสิบที การทำราชการด้วยความเข้มแข็งเช่นนี้ทำให้พระเจ้าเลนเต้ตั้งให้โจโฉดำรงตำแหน่งเป็น ตุนขิวเหลง เมื่อโจโฉมีความโดดเด่นเช่นนี้ พระเจ้าเลนเต้จึงเลื่อนตำแหน่งให้เป็นโต๊ะอุ๋ยและให้นำทหารจำนวน ห้าพัน นายไปช่วยเมืองเอ๋งฉวน ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้กองทัพของโจโฉได้ปะทะกับเตียวโป้เตียวเหลียง และกองทัพโจรที่แตกออกมาจากเมืองเอ๋งฉวน แม้ว่าโจโฉจะไม่สามารถจับกุมตัวของเตียวโป้และเตียวเหลียงได้ แต่อย่างน้อยที่สุดกองทหารของเขาก็สามารถสังหารพวกโจร หนึ่งหมื่น คน ทหารโจโฉและได้ม้าและเครื่องศัสตราวุธเป็นอันมาก โจโฉจึงเข้าไปหาฮองฮูสงและจูฮีเพื่อรายงานข้อราชการ แล้วขอกำลังทหารเพื่อใช้ติดตามโจมตีเตียวโป้และเตียวเหลียงต่อไป ฝ่ายเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยเมื่อนำทัพมาถึงเมืองเองฉวน ก็ได้ทราบจากฮองฮูสงและจูฮีว่าเตียวโป้เตียวเหลียงแตกหนีไปหาเตียวก๊กผู้พี่ณเมืองจงกง แล้วดังนั้นสามพี่น้องร่วมสาบานจึงยกทัพต่อไปที่เมืองแห่งนั้น แต่ในระหว่างทางเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยก็พบกับข้าหลวงคุมนักโทษขังกรงใส่เกวียนมา โดยที่นักโทษผู้นั้นก็คือโลติดนั่นเองทำให้เล่าปี่ตกใจและกระโดดลงจากหลังม้าไปหาโลติด เหตุใดท่านจึงต้องรับโทษเช่นนี้ เล่าปี่ถามขึ้น เราล้อมเตียวก๊กไว้จนใกล้จะชนะแล้ว แต่เตียวก๊กมีความรู้เป็นอันมากจะเอาชนะโดยเร็วยังไม่ได้ พระเจ้าเลนเต้จึงใช้จูฮงผู้เป็นชาวเมืองวังมาสืบข่าวราชการ จูฮงจะเรียกสินบนจากเรา เราจึงว่าในกองทัพนี้ขาดเสบียงอยู่ เราจะมีสิ่งใดให้เป็นสินบนได้เล่า จูฮงโกรธจึงกลับไปทูลว่าเรามิได้มีใจพุ่งรบการศึกจึงเนิ่นช้าอยู่ พระเจ้าเลนเต้จึงให้ตั๋งโต๊ะมาเป็นนายทัพแทนเรา แล้วให้ขังเราใส่กรงส่งไปเมืองหลวงโลติดตอบเล่าปี่ จากคำบอกเล่าของโลติดทำให้เตียวหุยโกรธและชักดาบออกจะฆ่าผู้คุม แต่เล่าปี่ห้ามไว้ได้ทัน เนื่องจากว่าการคุมขังโลติดในครั้งนี้เป็นไปตามข้อรับสั่งของพระเจ้าเลนเต้ เมื่อสถานการณ์เป็นไปเช่นนี้เล่าปี่กวนอูและเตียวหุยก็ปรึกษากัน กระทั่งในที่สุดก็ตกลงกันได้ว่าจะนำทัพของพวกตนถอยกลับไปที่เมืองตุ้นกวน เนื่องจากรังเกียจความไม่เป็นธรรมในวงราชการ ในระหว่างทางที่สามพี่น้องร่วมสาบานเดินทัพกลับมาที่เมืองตุ้นกวนนั้น พวกเขาก็พบกับกองทัพหลวงที่กำลังแตกกระจายหนีถอยกองทัพของโจรพวกผ้าเหลืองมา เมื่อเล่าปี่มองไปยังธงประจำกองทัพของพวกโจรเขาก็ทราบว่ากองทัพนี้เป็นของเตียวก๊กกำลังรุกไล่กองทัพของตังโต๊ะ ดังนั้นเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยจึงนำกำลังทหารของตนบุกเข้าโจมตีกองทัพของเตียวก๊ก จนกระทั่งพวกโจรแตกพ่ายไป ตังโต๊ะจึงได้กลับไปค่ายแล้วเรียกเล่าปี่กวนอูเตียวหุยเข้าพบ พวกเจ้าเป็นขุนนางตำแหน่งใด ตังโต๊ะถามขึ้น ข้าพเจ้าหาได้เป็นขุนนางไม่เล่าเล่าปี่ตอบ ตังโต๊ะได้ยินดังนั้นก็ทำกริยาดูหมิ่นไม่ได้นับถือเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยจึงลาออกมา เราสามพี่น้องช่วยชีวิตมันเอาไว้ มันก็ไม่รู้คุณเรา กลับทำหยาบช้าดูหมิ่น ชอบแต่ฆ่าเสียจึงจะหายความแค้น เตียวหุยพูดพร้อมกับจับดาบจะไปฆ่าตังโต๊ะเสีย ช้าก่อนน้องเล็ก เขาเป็นข้าหลวง หากพวกเราทำอะไรที่รุนแรงไปจะเป็นการละเมิดอาญาบ้านเมือง เล่าปี่เตือนสติเตียวหุย ถ้าไม่ฆ่ามันเสียเราจะต้องอยู่ให้มันใช้ มันจะดูถูกยิ่งกว่านี้ เพราะมันมีอาญาสิทธิ์ พี่ทั้งสองจะอยู่ก็อยู่เถิด ข้าจะลาไปหาที่พึ่งอื่น เตียวหุยตอบพี่ชายใหญ่ด้วยความโมโห เราสามพี่น้องเป็นอะไรกันก็เป็นด้วยกัน ซึ่งจะพลาดกันนั้นไม่ควร จะไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน เมื่อเล่าปีตอบกลับไปเช่นนี้ สามพี่น้องร่วมสาบานก็ตกลงใจเดินทางกลับไปหาจูฮีที่เมืองเองฉวน และร่วมทำราชการกับคุณนางท่านนี้ ฝ่ายโจโฉนั้นเมื่อไม่สามารถติดตามกองทัพโจรพวกผ้าเหลืองของเตียวโป้และเตียวเหลียงได้ทัน เขาก็นำทัพกลับมาที่เมืองเองฉวน และเข้าร่วมเป็นทหารในบังคับของฮองฮูสง ครั้นต่อมาเมื่อทราบว่าเตียวเหลียงไปตั้งทัพอยู่ที่เมืองโชเหียง ฮองฮูสงกับโจโฉจึงกรีธาทัพไปที่เมืองแห่งนั้น ส่วนจูฮีกับเล่าปี่และน้องร่วมสาบานทั้งสองก็เคลื่อนทัพไปโจมตีเตียวโป้ ซึ่งตั้งทัพซ่องสุมพวกโจรอยู่ที่ตำบลหลังเขาแห่งหนึ่ง เมื่อกองทัพของจูฮีและเล่าปี่เข้าตะลุมบอลกับกองทัพของเตียวโป้แล้ว พวกเขาก็สามารถบดขยี้กองทัพโจรจนแตกพ่ายไปได้ นอกจากนี้โกสงซึ่งเป็นแม่ทัพหน้าของกองทัพโจรก็ยังต้องตกเป็นเหยื่อคมทวนของเตียวหุยและสิ้นชีพอยู่ในสนามรบอีกด้วย เมื่อเล่าปี่เห็นว่าฝ่ายตนกำลังได้เปรียบเช่นนี้ เขาก็สั่งให้กองทหารติดตามโจมตีกองทัพของเตียวโป้ต่อไป เมื่อเตียวโป้ต้องตกอยู่ในสถานการณ์อันคับขันเช่นนี้ นายโจรผู้นี้ก็เสกคาถาให้ท้องฟ้าเป็นเมฆมืด เกิดฟ้าร้องและลมพายุพัดหนัก จากนั้นก็มีคนขี่ม้าถืออาวุธลงมาจากท้องฟ้า เล่าปี่เห็นก็ตกใจ เล่าปี่จึงถอยทัพกลับมาปรึกษากับจูฮี เตียวโป้มันทำเช่นนี้ได้ด้วยอาคม เราจะให้ทหารเอาของโสโครกไปซ่อนไว้บนภูเขา ถ้าเตียวโป้ร่ายอาคมเช่นนี้อีกก็ให้ทหารเอาของโสโครกสาดสิ่งอาถรรพ์เหล่านี้ก็จะเสื่อมไป จูฮีแนะนำวิธีทำลายอาคมของเตียวโป้ให้กับเล่าปี่ เมื่อเล่าปี่ทราบถึงวิธีต่อสู้กับเตียวโป้ เขาก็ปฏิบัติตามคำแนะนำดังกล่าวทันที ในที่สุดวิชาอาคมของเตียวโป้ก็ถูกเล่าปี่ทำลายได้สำเร็จ จากนั้นกองทัพของจูฮีและเล่าปี่ก็บุกตะลุยเข้าโจมตีกองทัพโจรของเตียวโป้ต่อไป ซึ่งโจรนายนี้ก็หนีไปจนมุมอยู่ในเมืองเยียงเซีย ในขณะที่กองทัพของจูฮีและเล่าปี่กำลังปิดล้อมเมืองเยียงเซียอยู่นั้น พวกเขาก็ได้ทราบว่าฮองฮูสงกับโจโฉสามารถเอาชนะกองทัพของเตียวก๊กเตียวเหลียงได้แล้ว นอกจากนี้ขุนศึกทั้งสองก็ยังได้รับบำเหน็จรางวัลจากพระเจ้าเลนเต้แล้วด้วย ด้วยเหตุนี้จูฮีกับเล่าปี่จึงเร่งให้ทหารเข้าตีเมืองเยียงเซียมากขึ้นไปอีก เมื่อเมืองเยียงเซียถูกจูฮีและเล่าปี่ปิดล้อมไว้เช่นนี้ ลำแจ้งนายทหารโจรจึงคิดอ่านกับพวกโจรทั้งปวง ลอบฆ่าเตียวโป้ผู้เป็นนายเสีย แล้วตัดศีรษะออกมาให้จูฮีกับเล่าปี่ถึงนอกเมือง ส่วนตนเองนั้นก็ยอมเข้าเกลี้ยกล่อมทำราชการด้วย จูฮีมีความยินดีนักจึงแต่งหนังสือได้ทำราชการมีความชอบนั้นบอกขึ้นไปกราบทูลพระเจ้าเลนเต้ แม้ว่าพวกโจรกลุ่มพวกผ้าเหลืองขณะที่นำโดยเตียวก๊กเตียวโป้และเตียวเหลียงจะสิ้นอำนาจไปแล้ว แต่สมุนบริวารบางคนยังมีชีวิตอยู่ ดังเช่น เตียวห้อง ฮันตง ซุนต๋อง อดีตทหารโจรของเตียวก๊ก ซึ่งซ่องสุมพวกโจรได้หลายหมื่นก็ยกไปเที่ยวปล้นตีบ้านเมืองเผาเสียเป็นหลายเมือง ม้าใช้ได้นำเอาเนื้อความไปบอกกราบทูลพระเจ้าเลนเต้ พระเจ้าเลนเต้จึงให้ มีตราไปถึงจูฮีโดยมีรับสั่งให้จัดทหารที่มีฝีมือยกไปปราบพวกโจรเหล่านี้ จูฮีจัดทหารยกไปล้อมเมืองอ้วนเซียด้านตะวันออกแล้วให้เล่าปี่กวนอูเตียวหุยล้อมด้านตะวันตก ต่อมาเตียวห้องก็แต่งให้ฮันตงคุมทหารออกไปรบที่เล่าปี่ล้อมอยู่ จูฮีจึงคุมทหารเอก สองพัน เข้ากระหน่ำ เมื่อฝ่ายโจรเห็นกำลัง ก็หนีกลับเข้าเมือง จูฮีและเล่าปี่จึงล้อมเมืองเอาไว้ ทำให้พวกโจรขัดสนเสบียงอาหารอยู่ภายในเมือง ฮันตง จึงใช้ทหารออกมาหาจูฮีเพื่อเกลี้ยกล่อม แต่จูฮีไม่ยินยอมรับการสวามิภักดิ์ในครั้งนี้ เนื่องด้วยครั้งนี้มีการจลาจลแต่โจรพวกเดียว ครั้นจะเอาโจรพวกนี้ไว้ คนทั้งปวงก็จะดูเยี่ยงอย่างว่าทำผิด และถ้ามีผู้มาปราบปรามก็จะละพยศอันร้ายเสีย นานไปก็จะรื้อทำความชั่วไปอีก เมื่อเล่าปี่ได้ทราบถึงเหตุผลที่จูฮีปฏิเสธการยินยอมสวามิภักดิ์ของพวกโจรแล้ว เขาก็เสนอแผนการในการปราบโจรกลุ่มนี้ให้กับจูฮีว่า แลซึ่งเราล้อมเมืองไว้นี้ก็ล้อมทั้งสี่ด้าน เมืองจวนจะเสียอยู่แล้ว อันพวกโจรก็เป็นชายชาติทหาร อุปมาเหมือนสุนัขจนตรอก ไหนจะนิ่งให้ทหารเราจับได้โดยง่าย คงจะรบเป็นสามารถ ทหารเราก็จะเสียบ้าง พวกโจรก็จะเสียบ้าง เหมือนเอาพิมเสนไปแลกเกลือ ขอยกทหารด้านตะวันออกเสีย เปิดให้พวกโจรออกไปจึงค่อยตามจับเอาเห็นจะได้โดยสะดวก จูฮีเห็นชอบด้วยกับแผนของเล่าปี่ และได้สั่งให้ทหารยุติการล้อมเมืองด้านตะวันออก ซึ่งฮันตงก็ยกพลหนีออกจากเมืองทางด้านนี้ตามที่เล่าปี่คาดการเอาไว้ จูฮีและเล่าปี่ควบคุมทหารไล่ไป แล้วยิงเกาทันถูกฮันตงตาย จากนั้นทหารโจรก็แตกพ่ายไป จูฮีเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยได้พบกับเตียวห้องซุนต๋องซึ่งเป็นพวกฮันตงขุนพลโจรเหล่านี้ได้คุมทหารขวางหน้าเข้ารบจูฮีเอาไว้ จูฮีเห็นเตียวห้องมากนักก็ถอยกลับ ซึ่งเตียวห้องกับซุนต๋องก็ไล่รบไปชิงคืนเอาเมืองได้ จูฮีถอยไปตั้งค่ายมั่นทางไกลเมืองประมาณร้อยหนึ่งก็คิดอยากจะยกเข้ารบเอาเมืองอ้วนเซียอีก พอแลทหาร พอแลเห็นทหารพวกหนึ่งยกมาทางตะวันออก นายทหารซึ่งยกมานั้นชื่อซุนเกียน ซุนเกียนบอกแก่จูฮีว่าข้าพเจ้าจะขออาสาปราบโจร จูฮีมีความยินดีนักจึงจัดทหารทั้งปวงแล้วให้เล่าปี่ยกเข้าตีด้านเหนือ ให้ซุนเกียนยกเข้าตีด้านใต้ จากนั้นจูฮีก็ยกเข้าตีด้านตะวันตกเมืองอ้วนเซีย ซุนเกียนปีนกำแพงเมืองเข้าไปได้ก็ไล่ฟันพวกโจรตายยี่สิบเศษ ฝ่ายเตียวห้องเห็นก็ขึ้นม้าถือง้าวจะรบด้วยซุนเกียน ซุนเกียนจึงโจรด้วยกำลังไปชิงเอาง้าวได้ แล้วฟันเตียวห้องตกม้าตาย ส่วนเล่าปี่ก็ยิงเกาทันไปถูกซุนต๋องตกม้าตาย ฝ่ายจูฮีเห็นก็ขับทหารทั้งปวงเข้าเมืองได้ฆ่าพวกโจรตายประมาณหมื่นเศษ แล้วยกไปตีเมืองทั้งปวง ซึ่งโจรรบได้วันนั้นถึงสิบห้าหัวเมือง และอาณาประชาราษฎร์ทั้งปวงก็ค่อยอยู่เย็นเป็นสุข ชัยชนะในการปราบโจรกบฏครั้งนี้ พระเจ้าเลนเต้ได้ปูนบำเหน็จให้จูฮีเป็นนายทหารใหญ่มีตำแหน่งเฝ้า แล้วให้เจ้าเมืองโหหลำ จูฮีจึงกราบทูลความชอบของซุนเกียนกับเล่าปี่ ซึ่งได้ทำการปราบโจร พระเจ้าเลนเต้ให้ซุนเกียนไปเป็นกรมการหัวเมือง แต่เล่าปี่นั้นไม่ได้ตรัสประการใด เล่าปี่คอยท่าบำเหน็จอยู่ในเมืองหลวงนั้นประมาณเดือนเศษมิได้สมความปรารถนาก็เสียน้ำใจนัก